ตอนนี้ใครมาขายอะไร เอา โอ้
ตาชานอดใจไม่ไหว
โอ้ ตาชานซื้อมานึกว่าตาเอามาขาย
โอ้ ใส่จานไว้
นึกว่าตาเอามาขายซะอีก
พอดีเลยค่ะ 1 โล
พอดีเลยเนาะ 1 โลเนาะ
โลละ 100 ค่ะเจ๊
เขามาจากไหน
ปลาห้วย
ปลาห้วยบางทราย
ปลาธรรมชาติ
ปลาห้วยทรายคืออันนั้นของพ่อ
เอาโลนึงพูดละขาย
ขายค่ะ
สั่งเอาเลย
สั่งนี่ตัวสั่งนี่ นี่เจ้าของเอานี่ นี่ นี่
เจ้าของเอามาที่ถุง
เอามาที่ถุงว่าซั่น
เอาไปไปสั่งนำโล เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปให้ เอาไปไว้แล้วก็เอาถุงนี้มาให้เจ้า
ไม่
เดี๋ยวเพิ่นเลือกเอง
เอาเลย
โล เอาก่อนเลยค่ะ
โลก็พอแล้ว เออ ไม่รู้ท่านไปทางไหน ถืออะไร ถือจันหรือ
จัน จันเพิ่นในหูเรินเพิ่น
โหลืมเพิ่น
แม่ตาหูลืมแต่คืนนี่บอก
ดูเพิ่น แล้วจะมาเอาเด้อเงินน่ะเด้อ เจ้าลบออกมาจะมาเอา
อีกขีดนึง
อีกขีดนึงมันกระเทิน
ใส่ไปมันจะเกินไป
มันก็เกิน ไม่เป็นไรหรอก เอาไปเลย 100 นะ พอ กายจะสั่งมันดอก
ผู้เจ้ามันผู้
เจ้าของ
เล็กน้อย
มันกายเล็กน้อยจ้ะ
โลขีดนึง
ไม่เป็นไรว่ะ
ยังอยู่ขีดนึงมัน
เอาซื้อแล้ว
มันบ่
เออ
มันบ่มีเล็กตัวน้อยบาทนี่
เอาตัวใหญ่เลยตา
เออ ป้าอยากได้
ก็เอาสิ
ซ้ำนี้ก็เอาโลด
เอาตัวใหญ่เลยนะ เบน เอาตัวใหญ่ไปเลย มันจะได้อร่อย
เลย จ่ายให้เราเลย จ่ายให้เราเลย
เอา
เอามือต้มแล้วมาเฮือนพ่อเด้อ เอามือต้มผัก กินน้ำจะบ่ ว่าหาคนกินเนาะ
เอา หาจะเอาอีก
มียะมาแม่ เห็นเป็นได้คนกินบ่
เออ จ่ายให้เราเลย ของเราเอ้ย แล้วมาฝากขาย
ไม่ได้ขายให้ยายดำอีก 100
เพิ่นจะเอาอีก 100
อีก 100 บ่
โดนได้ไหนไม่โดนเลย เป็นรถเป็นต้นไฟ
ปลาอะไร
ปลาช่อนบ้านเรา
โลนึงบ่
อ่ะ ได้ปลาแล้วกลับบ้านแล้ว ตา
ขายก็ขายง่าย
ขายง่าย
หน่อยนะจ๊ะ
เออ บ่เป็นหยัง
100 บาทครับ ตัวร้อย
นภาตัดได้ไหม
ปลาช่อนบ้านเรานะทุกคน โลละ 100 โอ้โห ย่อมเยามาก
แถมขีดนึงพอดีแล้วครับ ตัวนี้บ่ฮอดโลขีดนึง
พอดียวนยวนๆดิ ยวนยวนๆ 2 โลพอดี โอ้ เออ ยังอยู่อีกอยู่บ่
เหลือสองตัวครับ
อันนี้ 1 โล
เดี๋ยวจันลูกชิโร่
โอ้ นี่ตัวใหญ่นี่เว้นยังแซ่บน่ะ
จันมาถึกละ
นี่
เอา เอาค่ะ แอดเบนเอาเนี่ยค่ะ ไอ้ลุง
เอาตัวใหญ่น่ะ มันยังแซ่บ
เมื่อวานถุงมันอันนั้นสุดเทศเจ้าน่ะ
เอา
อดใจไม่ไหวนะคะ อุดหนุนชาวบ้าน
ขายทุกวันต้องลงทุนซื้อถุงแล้ว ตัวใหญ่แล้วเฮ้ย อ๋อ สะปาน
ใหญ่
แกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่ไข่มดแดง
ได้ครับ
แม่นอยู่ได้ เห็นได้แล้วมันมีกระดอ
มันนาต้นเคยไปถามเขา เขาก็เดี๋ยวโทรศัพท์มา
เลย
2 โล
โลขีดหนึ่ง
โอ้
เอาไหมเขาจะเอา
ไม่เป็นเอา
โอเคครับ เอาเลยครับ
เออ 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 สองตัว 100
ครับ
เออ จ่ายไป
เอาจ่ายตังค์ค่ะ ไปทั้งเลย
เอาเงินแม่
โอ้โห หมดเลย หมดเลย
เออ ขายเกลี้ยงที่เดียว
มันตายแล้วมันก็ มันขังเสน่ห์แล้ว มัน
โอ้
จ้อยเลยที่ขาย
มันบ่มีกุ้งตา โอ้ วันนี้แต่งตัวหล่อนะ จะไปวัดนะทุกคน ตา เออ วันนี้ก็ไปร่วมมานู่น บุญผ้าป่ากับพระอาจารย์สมบัติ เมนูเช้าของพ่อแถนนะทุกคน ตำแจ่ว แจ่วหัวโปก ต้มหอย โอ้ หมดแล้วบ่พ่อ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะผัด นี่ใส่มะนาวด้วย อันนี้คือทำน้ำจิ้มหอยนะทุกคน หอยขม จิ้มแจ่วหัวโปกมะนาว เปรี้ยวนิดๆ นะ แซ่บ อย่าบอกใคร น้ำอันนั้นบ่นะ น้ำยานาง ว่าเราเก็บหาตู้ไม่ได้เก็บมันสีแล้วล่ะ รอดูนะว่ามันจะอ้วนไหมนะพ่อ ลองจิ้มดูสิ จะอ้วนไหม นี่ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะผัดนะ ผัดหอยนะทุกคน อร่อยแน่ ผัดกะเพราหอย อ้าว หอยเว้าก็เอามานะบอย นู่นสองตัวนู่น โอ้ เดี๋ยวเราดูว่าอ้วนไหม อุ้ย ปิ้งไก่นะทุกคน อุ้ย ป้า น่าอร่อยมาก นี่ จิ้มแจ่วมะนาว โอ้โห สุดยอดเลยอ้วนเอ้ย ปิ้งไก่เป็นตัว มื้อเช้า ได้ที่ไหม โอ้โห น่าอร่อยมาก พ่อจะเอาข้างไหนให้สุกกว่าเก่า โอ้ จิ้มดูอ้วน อ้วนไหม อ้วนไหมพลอย ไหน ลองจิ้มใหม่ดิ จิ้มใหม่เอาที่มีไอ้นั่นน่ะ เอาม้วนๆ ขึ้นมา โอ้ อ้วนอยู่ อ้วนอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ อ้วนอยู่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย หอยนี่ถ้าอ้วนคืออร่อยนะ ถ้าไม่อ้วน โอ้ ใช้ไม่ได้ ต้มหอยจิ้มแจ่วมะนาว ปิ้งไก่ด้วย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ